นี่คืออาคาร Manila Film Center สถานที่ที่โด่งดังมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ มันถูกก่อสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรม สื่อบันเทิงภายในประเทศ ในช่วงยุคสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต่ต่อมาในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่นาน อาคารแห่งนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างเป็นเวลาอยู่นานหลายปี ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกก็คือหลังจากนั้น ชื่อเสียงของมันกลับทวีความโด่งดัง และเริ่มกลายเป็นที่รู้จักในหลากหลายประเทศ เพราะเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้ มักจะมีเรื่องราวแปลกๆ สิ่งปริศนา สิ่งลี้ลับมากมายเกิดขึ้น The Manila Film Center ปริศนาสิ่งก่อสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชีวิตสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมโชแปง TalkEngine ครับ และหัวข้อเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกพูดถึงและโด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ครับ เพราะเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็มักจะมีเรื่องราวแปลกๆ เหตุการณ์ลี้ลับ สิ่งปริศนามากมายเกิดขึ้นครับ และว่าแต่สถานที่แห่งนี้นะครับ ความน่าสนใจของมันที่มาที่ไปของมันนะครับเป็นเช่นไรก่อนที่จะไปรับฟังนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปนี้เพียงแค่คนละหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปรับชมเนื้อหาในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ ในช่วงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่กรุงมะนิลา เมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ ได้มีการจัดเทศกาลภาพยนตร์ First Manila International Film Festival ขึ้นณอาคาร Manila Film Center มันเป็นงานที่มีการจัดการแสดงผลงานภาพยนตร์ และเป็นงานที่เหล่าดารานักแสดงผู้คนในวงการบันเทิงมารวมตัวกันอย่างมากมาย ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ถูกเล่าบอกต่อจนกลายเป็นประเด็นโด่งดังหนาหูผู้คนภายในประเทศนะครับ มันกลับไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ความอลังการในการจัดงานแต่อย่างใดครับ แต่ภายในงานมันดันมีเหตุการณ์แปลกๆมากมายที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เกิดขึ้นโดยในตอนนั้นทางคณะผู้จัดงานก็ได้รับโทรศัพท์จากแขกผู้หญิงภายในงานจำนวนหนึ่งที่โทรกันเข้ามาแจ้งเรื่อง ต้องการให้ทางคณะผู้จัดงานเข้ามาดูแลทำความสะอาดภายในตัวอาคาร เพราะชุดกระโปรงของพวกเธอมันเปื้อนเต็มไปด้วยของเหลวสีเทาที่ดูเหมือนเป็นน้ำคอนกรีตหรือชุดของดาราหญิงสาวบางคน มันก็เปื้อนไปด้วยคราบน้ำแดงๆอย่างไม่ทราบสาเหตุซึ่งหลังจากที่ได้ทราบเรื่องนะครับ ทางคณะผู้จัดงานก็รีบออกคำสั่งส่งพนักงานส่งแม่บ้านให้เข้ามายังพื้นที่บริเวณที่จัดงานอยู่โดยด่วนครับ แต่ผลก็ปรากฏว่าหลังจากการตรวจสอบนะครับ พวกเขาไม่พบเจอคราบร่องรอยอะไรตามที่หญิงสาวหลายๆคนนะครับ โทรแจ้งเข้ามาแต่อย่างใด และต่อมาไม่นานนะครับก็ดูเหมือนว่าความวุ่นวายจะไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เมื่ออยู่ๆแขกภายในงานหลายคนนะครับพวกเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆโดยแขกส่วนใหญ่ที่มีอาการก็มักจะเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขารู้สึกว่าร่างกายนะครับหนาวสั่นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหมือนมีอะไรมากดทับอยู่บริเวณหน้าอกของพวกเขาและแล้วแขกภายในงานบางคนก็ล้มลงหมดสติลงไปกองกับพื้นทำให้ทางคณะผู้จัดงานนะครับต้องส่งตัวพวกเขาไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรับการรักษาโดยด่วน ในเช้าวันถัดมาหลังจากที่เทศกาลภาพยนตร์ครั้งนี้จบลงสิ่งที่เป็นประเด็นและให้ผู้คนตั้งข้อสงสัยมากที่สุดนะครับก็คือแทนที่ทางคณะผู้จัดงานจะส่งผู้ออกแบบหรือว่าวิศวกรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างอาคารมาตรวจสอบสภาพหาจุดรั่วไหลของน้ำของอากาศภายในอาคารนะครับเพื่อที่จะซ่อมแซมมันแต่มันดันกลับกลายเป็นว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่ทางคณะผู้จัดงานทำกันในตอนนั้นก็คือพวกเขาได้เชิญบาทหลวงนักบวชจำนวนมากมายเข้ามายังภายในอาคารเพื่อทำพิธีอัญเชิญวิญญาณหรือปัดเป่าสิ่งเลวร้ายต่างๆมากมายออกจากอาคารแห่งนี้แทนครับเอาละสิครับเมื่อมีพิธีกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็ยิ่งชวนให้ผู้คนสงสัยมากยิ่งขึ้นไปอีกครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คณะผู้จัดงานต้องแก้ไขปัญหาแบบนี้หรือว่าภายในอาคารแห่งนี้มันมีสิ่งลี้ลับมีสิ่งเลวร้ายอะไรซุกซ่อนอยู่กันแน่ครับจนในที่สุดก็มีผู้คนบางส่วนนะครับที่สงสัยและอยากรู้ความจริงได้ลองไปสืบค้นประวัติของอาคารแห่งนี้มาและแล้วพวกเขาก็ได้รับรู้กันว่าในช่วงเวลาที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคาร Manila Film Center แห่งนี้ขึ้นมาในตอนนั้นมันดันมีเหตุการณ์เลวร้ายการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นครับ ซึ่งถ้าจะให้เล่าย้อนกลับไปถึงเบื้องหลังเหตุการณ์สุดเลวร้ายในครั้งนี้นะครับก็คงต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับที่เทศกาลภาพยนตร์ในครั้งนี้จะถูกจัดขึ้นมาในตอนนั้นทางรัฐบาลของประเทศฟิลิปปินส์ก็ได้ออกมาประกาศนโยบายว่าจะมีการจัดสรรเงินส่วนกลางงบประมาณถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ให้ไปเป็นงบประมาณในการส่งเสริมวงการสื่อวงการบันเทิงภายในประเทศโดยมีนางอิเมดามาโกสสตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาของอดีตประธานาธิบดีเป็นหัวแกนนำหลักผู้ดำเนินการเปิดโครงการก่อสร้างอาคาร Manila Film Center เพื่อไว้สำหรับจัดเทศกาลภาพยนตร์และมีจุดประสงค์เอาไว้เป็นศูนย์รวมพัฒนาผลงานทางด้านสื่อภาพยนตร์เพื่อให้ผลงานของประเทศฟิลิปปินส์ก้าวสู่ระดับนานาชาติให้จงได้ แต่โครงการการก่อสร้างอาคารในครั้งนี้มันก็มีจุดที่น่าเป็นกังวลอยู่ข้อหนึ่งครับซึ่งนั่นก็คือเรื่องของระยะเวลาในการก่อสร้างที่มีอยู่อย่างจำกัดเพราะตัวนางอิเมดานะครับเธอก็ต้องการให้อาคาร Manila Film Center แห่งนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นเพื่อให้ทันแผนการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ที่จะถูกจัดขึ้นภายในต้นปีหน้า ทำให้โครงการในครั้งนี้จึงจำเป็นจะต้องประกาศว่าจ้างคนงานเป็นจำนวนที่มากกว่า สี่พัน ชีวิตในการก่อสร้าง แถมคนงานมากมายเหล่านี้ยังต้องทำงานต่อเนื่องวนสลับกะเข้าออกกัน สาม กะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเร่งให้การก่อสร้างเป็นไปตามแผนการที่วางกันเอาไว้ โดยสิ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างบ่งบอกได้ว่าการก่อสร้างในครั้งนี้มันเร่งรีบขนาดไหน ก็น่าจะเป็นในส่วนของห้องโถงหลักกลางอาคารที่โดยปกติแล้วถ้าเป็นการก่อสร้างทั่วๆไป พื้นที่ขนาดเท่านี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาในการก่อสร้างขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หก สัปดาห์ แต่ในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับ พวกเขาสามารถสร้างมันจนแล้วเสร็จด้วยระยะเวลาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจน ว่าการก่อสร้างครั้งนี้มันทรหดมากเพียงใด ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการก่อสร้างที่เร่งรีบขนาดนี้ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาล เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจหวัง แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่านอกจากงบประมาณมากมายที่เขาต้องแลกกับความสำเร็จในครั้งนี้แล้ว มันยังมีสิ่งอื่นที่มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองมากมายยิ่งนัก การก่อสร้างในครั้งนี้ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป จนกระทั่งเข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในปีเดียวกันนั่นเอง ในตอนนี้โครงการก็ได้ดำเนินมาจนแล้วเสร็จถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามแผนการที่คณะผู้จัดงานได้วางแผนกันเอาไว้ แต่ในช่วงเวลาประมาณตีสามของค่ำคืนวันนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆนั่งร้านบนชั้นสี่ของอาคารที่เหล่าคนงานกำลังปีนทำงานกันอยู่ ก็เกิดถล่มล้มลงมาอย่างกระทันหัน ส่งผลทำให้คนงานนับร้อยชีวิตล่วงหล่นลงมากระแทกกับพื้นชั้นล่าง ส่วนคนงานบางส่วนที่ตกลงมา ก็ดันตกลงไปในพื้นชั้นล่างที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเทปูนคอนกรีตชนิดแห้งเร็วเอาไว้ เหล่าคนงานตามจุดอื่นๆนะครับ เมื่อได้ยินเสียงถล่มก็ต่างวิ่งแห่กันเข้ามายังจุดเกิดเหตุ เพื่อหวังจะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตเพื่อนๆคนงานที่จมอยู่ในบ่อคอนกรีตที่กำลังจะแห้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์กลับจะแย่ลงไป เมื่อกลุ่มคนงานที่วิ่งเข้ามาช่วยในพื้นที่ที่มีการเทคอนกรีต พวกเขาก็ต้องติดแงก ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานเหล่าผู้ใหญ่ผู้ควบคุมการก่อสร้างเมื่อได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น พวกเขาก็รีบเดินทางมายังจุดเกิดเหตุภายในทันที พร้อมกับออกคำสั่งให้กลุ่มคนงานที่เหลือ ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ เพื่อไม่ให้สื่อสำนักข่าวต่างๆ เข้าสู่พื้นที่ แต่ทุกๆอย่างก็กลับไม่ได้เป็นไปตามความคิดที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาคิดกันนะครับ เพราะในตอนแรกนะครับ ผู้คนก็ต่างคิดว่าการที่คณะผู้จัดงานออกคำสั่งไม่ให้สื่อสำนักข่าวเข้าสู่พื้นที่ เพราะพวกเขาอาจจะกังวลไม่ต้องการให้ผู้คนพลุกพล่าน และเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือชีวิตคนงาน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ดูเหมือนว่า การสั่งปิดพื้นที่ในครั้งนี้ มันจะเป็นการซุกซ่อนปิดบังความจริงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่างหากครับ พวกเขาได้มีการออกคำสั่งให้คนงานที่เหลืออยู่ เข้าไปช่วยเหลือลากนำร่างกายของคนงานที่ติดอยู่ในบ่อคอนกรีตออกมา และพวกเขาก็พบว่าทุกๆอย่างมันสายเกินไปแล้วครับ คอนกรีตเหล่านั้นเริ่มแห้งเซ็ตตัวเป็นปึกแผ่น ทำให้ร่างกายของคนงานก่อสร้าง เริ่มหลอมรวมกลายเป็นเนื้อเดียวกับคอนกรีต และคนงานบางส่วนก็หมดลมหายใจไปในที่สุด ในตอนนั้นนางเบ็ตตี้เบนิเตส ผู้ช่วยรัฐมนตรีของอีเมลดา ซึ่งเขาก็คือผู้ที่รับผิดชอบควบคุมการก่อสร้างอาคารในครั้งนี้ เมื่อเห็นว่าทุกอย่างมันสายเกินไป เขาก็ตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วทันทีครับ โดยการออกคำสั่งให้คนงานที่เหลืออยู่ เทปูนคอนกรีต ทับพื้นที่บริเวณที่มีคนงานติดอยู่ลงไปเพื่อจบปัญหาทั้งหมด เนื่องจากเธอกังวลว่าถ้าไม่รีบจบปัญหาเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้แผนการก่อสร้างล่าช้าออกไป และอาคารแห่งนี้ก็อาจจะก่อสร้างไม่เสร็จทันจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ ตามที่พวกเขาได้วางแผนกันเอาไว้ ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ข้อสรุปกันว่ามีการสูญเสียถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชีวิตด้วยกันครับ และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นาน คนงานกลุ่มใหม่ก็ถูกว่าจ้างเข้ามาเพื่อทดแทนกลุ่มคนงานที่สูญเสียไป และพวกเขาก็ได้ทำงานก่อสร้าง โดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าใต้พื้นดินแห่งนี้ มันเคยมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นครับ และเหตุการณ์การสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนี้เองครับ ที่ทำให้ผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ต่างเชื่อกันว่า เรื่องราวแปลกๆ สิ่งลี้ลับต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นภายในอาคารแห่งนี้ ที่เป็นข่าวเล่าลือจนหนาหู จนทำให้อาคารกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดของประเทศฟิลิปปินส์ ก็น่าจะมาจากแรงแค้นของเหล่าวิญญาณคนงาน ที่ติดอยู่ใต้พื้นดินแห่งนี้นั่นเองครับ และนอกจากเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นภายในช่วงเวลาที่จัดงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไปในช่วงต้นคลิปแล้วนะครับ มันยังมีเหตุการณ์แปลกๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นครับ จนทำให้ชื่อเสียงความน่ากลัวของมันโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วหลากหลายประเทศเลยแหละครับ หลังจากที่เทศกาลภาพยนตร์ในครั้งนั้นจบลง ทุกๆอย่างก็ดูเหมือนจะไปได้ดีเลยทีเดียวครับ งานในครั้งนี้มันสามารถดึงดูดเหล่าคนดังที่มีชื่อเสียงจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมงานได้เป็นจำนวนมาก และก็ทำให้อุตสาหกรรมด้านสื่อภาพยนตร์ของประเทศฟิลิปปินส์กลายเป็นที่รู้จักในหลากหลายประเทศมากยิ่งขึ้น ผลงานของพวกเขาก็เริ่มถูกทยอยส่งออกไปถ่ายทอดให้เพื่อนบ้านได้รับชม จนทำให้ดารานักแสดงของพวกเขาได้รับรางวัลกลับมามากมาย แต่ก็ดูเหมือนว่าความสำเร็จเหล่านี้นะครับจะเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราวเท่านั้น เมื่ออยู่ๆทางรัฐบาลได้ตัดสินใจเปลี่ยนแผน ดึงงบประมาณที่จะสนับสนุนทางด้านสื่อภาพยนตร์ออกจากที่เคยตกลงกันเอาไว้ในตอนแรก และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อาคารแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปในทันที ไม่นานหลังจากนั้นตัวอาคารก็เริ่มมีสภาพที่ทรุดโทรมลงไปในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องจากการก่อสร้างหลายๆจุดที่เร่งรีบไม่ได้ตามมาตรฐานเท่าที่ควรจะเป็น และในช่วงเวลานี้เองครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้นกับเบ็ตตี้เบนิเตส ผู้รับผิดชอบโครงการที่ได้ออกคำสั่ง เทปูนลงไปเพื่อจบเรื่องราวทั้งหมดในตอนที่เกิดเหตุการณ์ ในช่วงเวลาเย็นของวันหนึ่ง ในขณะที่ตัวเธอกำลังติดรถกลับบ้านกับเพื่อนร่วมงานของเธอ ในวันนั้นรถคันดังกล่าว ก็ได้เกิดเสียหลักประสบอุบัติเหตุ พุ่งชนเข้ากับต้นไม้ และเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเพื่อนของเธอที่เป็นคนขับอยู่ในสภาพที่ปกติ ครบถ้วนสมบูรณ์ แทบจะเหมือนกับว่าไม่มีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ทางด้านฝั่งที่นั่งของเบรตตี้นะครับ รถยนต์คันนี้กลับพังยับยุยี่ไม่เหลือชิ้นดีเลยแหละครับ และเธอก็สิ้นใจทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ โดยหลายๆคนนะครับก็ต่างเชื่อกันว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ น่าจะเกิดขึ้นเพราะการกระทำของเธอทั้งสิ้นครับ เพราะสภาพร่างกายของเธอ มันก็แทบไม่ต่างอะไรกับเหล่าคนงานนับร้อยชีวิต ที่ถูกคอนกรีตถมทับเลยทีเดียวครับ และก็แน่นอนครับว่าเมื่ออาคาร Manila Film Center ถูกปล่อยให้รกร้างเป็นเวลาหลายปี มันก็มีกลุ่มคนมากมาย ที่พยายามลักลอบเข้าไปสำรวจ เพื่อความท้าทายตามเสียงคำเล่าอ้าง หรือผู้คนบางกลุ่มนะครับก็มีจุดประสงค์เข้าไป เพื่อหวังจะลักลอบขโมยนำสิ่งของมีค่าออกมาจากตัวอาคาร แต่ผู้คนส่วนใหญ่ที่ลักลอบเข้าไปนะครับก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขามักจะได้ยินเสียง หรือพบเจอสิ่งแปลกๆน่ากลัวมากมาย โดยบางคนนะครับก็เล่าว่าเมื่อสังเกตตามบริเวณซอกมุมของผนัง พวกเขาก็มักจะเห็นเหมือนคราบน้ำปูนผสมสีแดงๆ หยดย้อยออกมาอีกด้วยครับ หรือหนักสุดผู้คนบางส่วนที่ลักลอบเข้าไปนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเข้าไปในอาคาร พวกเขาจะรู้สึกเหมือนมีมือของใครบางคนมาบีบรัดบริเวณมือหรือว่าลำตัวของพวกเขาเอาไว้ ซึ่งในตอนแรกนะครับพวกเขาคิดว่าอาจจะรู้สึกคิดไปเอง แต่เมื่อเดินทางกลับออกมา ก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าบริเวณตามลำตัวของพวกเขา มักจะมีรอยช้ำรอยจ้ำแดงๆ เป็นรูปฝ่ามือของมนุษย์เลยล่ะครับ แต่แล้วหลังจากนั้นต่อมาเมื่อวันเวลาผ่านไป อาคารที่ถูกปิดตายมาอย่างยาวนานนับสิบปี ก็ได้ถูกชุบชีวิตกลับมาเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่ง โดยได้มีบริษัทที่มีชื่อว่า The Amazing Philippines ได้เข้ามาขอเช่าอาคาร เพื่อไว้สำหรับจัดการแสดงละครเวทีของพวกเขา ซึ่งการมาของพวกเขาในครั้งนี้นะครับ มันก็ทำให้สถานที่ที่เคยรกร้าง สร้างความน่ากลัวให้กับผู้คน เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และมันก็สามารถมอบความบันเทิง มอบรอยยิ้มให้กับผู้คนได้ในที่สุดครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งดีๆทั้งหมดเหล่านี้นะครับ จะเป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้น อาคารแห่งนี้ก็กลับมีเรื่องสลด มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่ออยู่ๆนะครับก็ดันมีข่าวว่ามีสาวปริศนาคนหนึ่งนอนแน่นิ่ง สิ้นลมหายใจอยู่ตรงบริเวณกลางอาคารครับ และผลจากการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ ก็ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร และเป็นฝีมือของใครกันแน่ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ผู้คนที่เข้ามารับชมการแสดงละครเวที ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขามักจะเห็นหญิงสาวคนนั้น มาปรากฏตัวอยู่ภายในอาคารแห่งนี้บ่อยครั้ง หรือในบางครั้งนะครับ ในขณะที่เหล่านักแสดงกำลังเก็บตัวซ้อมละครอยู่ภายในอาคาร พวกเขาก็มักเล่าว่ามันมีหลายครั้งที่การซ้อมละครต้องถูกยุติลงอย่างกระทันหัน เนื่องจากนักแสดงหลายๆคนนะครับก็ต่างบอกกันว่า บ่อยครั้งที่หญิงสาวคนนั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาบนเวที และหายตัวไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา แถมสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับอาคาร Manila Film Center ก็ไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อมาในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม ก็ดันมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น และสร้างความเสียหาย ตีเป็นมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งล้านสองแสน เปโซเลยทีเดียวครับ และจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่อาคารถูกสร้างขึ้นมา เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้วล่ะครับ และล่าสุดแม้ว่าอาคารจะถูกปิดตาย มีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้ารักษาความปลอดภัย ไม่ให้ใครลักลอบเข้าไปเป็นอันขาด และเรื่องเล่าลือความน่ากลัวของมัน ก็เบาบางและจางลงไปมากแล้วล่ะครับ แต่ทุกๆครั้งที่ผู้คนประชาชนชาวฟิลิปปินส์ต้องเดินทางสัญจรผ่านอาคารแห่งนี้ เรื่องราวความสูญเสีย เรื่องน่ากลัวต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่พวกเขาจำฝังใจไม่มีวันลืมเลยแหละครับ และทุกๆคนนะครับก็ยังคงต่างเชื่อกันว่า วิญญาณของเหล่าคนงานนับร้อยชีวิต ก็ยังคงสิงสถิตอยู่ภายใต้พื้นดินของอาคารแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็ยังไม่หลับกันใช่ไหมครับ และถ้าหากว่าเนื้อหาตรงส่วนไหนนะครับที่ผมเล่าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับ ยังไงทางผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนอยากจะช่วยกันสนับสนุนส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับช่องของผมนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้ และก็สนับสนุนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆล่วงหน้าทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนกันเข้ามา และสุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวน่าสนใจ ที่ผมจะนำมาเล่าตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ